สวัสดีครับ พบกันเหมือนเดิมนะครับทางช่องดูดวงส่องฟ้าโชคชะตาราศีนะครับ คลิปนี้เราก็มาพูดถึงในเรื่องการเสี่ยงโชคนะโชคลาภนะครับ หรือเรียกว่า รายได้หรือมีโชคมีลาภนะครับ เราก็ต้องใส่ในเรื่องดาวเจ้าเรือนการเงิน เข้ามาประกอบนะครับ อ่ะมาดูกันหน่อยนะฮะชาวราศีตุลนะครับ แน่นอนบางท่านก็สงสัยนะครับว่าเกิดนะลัคนาเวลาตกฟากหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ราศีตุลเนี่ยผู้ที่เกิดก็คือวันที่สิบเจ็ดตุลาถึงสิบห้าพฤศจิกายนคือช่วง ช่วงนั้นที่ท่านเกิดนะฮะแต่ท่าน เวลาตกฟากตรงกับลัคนา ราศีตุลท่านก็สามารถวิเคราะห์ประกอบกันดูได้นะครับ โชคลาภนะครับเราก็อาศัยในเรื่องของดาวอังคารนะครับดาวอังคารคือดาวเจ้าเรือนการเงินของท่านอยู่แล้วนะครับผมดาวอังคารเพิ่งย้ายมาไม่นานนะครับอยู่ในภพแห่งการริเริ่มรายได้เกิดรายได้ นะฮะมีเกณฑ์เกิดรายได้ นะ กลับมาอีกครั้งนะฮะ อังคารเนี่ยอังคารคือดาวเจ้าเรือนการเงินของตัวท่านแน่นอนนะครับ ดาวศุกร์ท่านอยู่ไหน การเงินอยู่นี่นะครับดาวอังคารดาวศุกร์ท่านก็อยู่กับราหู ราหูเป็นเจ้าของบ้านของอังคารเห็นไหมฮะช่วงระยะนั้นรายได้หรืออะไรก็แล้วแต่ช่วงระยะค่อนข้างที่จะเห็นเด่นชัดดีขึ้นนะครับ สำหรับชาวราศีตุลนะครับผม และถ้าท่านเสี่ยงโชคล่ะครับ เราก็สามารถว่า ปุตะเนี่ยเป็นการริเริ่มปุตะคือเรียกว่า ลองและจะได้ไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับค่อนข้างที่จะ ดาวอังคารเนี่ย ก็ไม่ได้เสียในในความหมายภพของเราอยู่แล้วไม่ได้อริมรณะอะไรความหมายนั้นนะครับสำหรับดาวเสี่ยงโชค ดาวอังคารก็อยู่เรือนราหูเป็นดาวคู่ชาติกันด้วยนะครับสัมพันธ์ที่ดีนะครับแล้วดาวศุกร์ท่านก็ มาอยู่ เจอกับดาวราหูกันใกล้กันนะฮะประมาณนี้จะใกล้กันนะฮะสามองศากับแปดองศานะครับไม่กี่วันก็จะถึงกันแล้วสัมพันธ์กันแน่นอนนะครับการริเริ่มรายได้ที่เกิดขึ้นอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับของชาวราศีตุล ตัวเลขท่าน หรือดวงดาวของท่านถ้าท่านจะแบบว่ามีการเสี่ยงโชคเนี่ยเราก็มาสัมพันธ์กับว่าเอ๊ะ เนี่ยดาวอังคารคือดาวเจ้าเรือนเงินแน่นอนนะครับ และสัมพันธ์ที่ดีกับเราไหมนะฮะเราก็มาดูว่าอังคารถอดมานะฮะก็ประมาณสิบองศานะครับ ก็ อยู่กับ ราศีมังกรนะฮะเงินเนี่ยดาวเจ้าเรือนการเงินนี่แหละไปอยู่กับสถานที่อยู่ก็หมายความว่าเบอร์บ้านเบอร์รถของท่านนะยังมีผลที่ดีตรงนี้นะกับเรื่องการเสี่ยงโชคได้เหมือนกันนะครับผม ของ ตำแหน่งดวงดาว นะครับหรือท่าน จะเอาดาวอะไรมาเป็นการเสี่ยงโชคท่านสังเกตดูนะครับว่าดาวศุกร์เนี่ย ดาวศุกร์กับดาวราหูเนี่ยนะฮะ สามองศาหกองศาถอดมานะฮะจะได้อยู่ในตำแหน่งของราศีพิจิก พิจิกเนี่ยเป็นเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเรือนการเงินของคุณอยู่แล้วนะครับก็สัมพันธ์ทำให้เกิดรายได้ที่เกิดขึ้นนะฮะ สวยไหมครับก็เบอร์ก็สวยนะฮะหกแปดนะครับหกแปดหกแปดประมาณนั้นนะครับ ก็เพราะว่าดาวเนี่ยลอยอยู่ในเรือนการเงินนะฮะในนวาของเขาอยู่นะครับก็ถือว่ากฎเกณฑ์ที่ดีสำหรับดาวเสี่ยงโชคของท่านนะครับชาวราศีตุลนะครับแล้วก็เบอร์บ้านเบอร์รถด้วยลองดูนะครับในคลิปนี้ นะครับ มีดาวอะไรที่ไม่ค่อยดีนะครับหนึ่งแน่นอนดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นโรงมรณะเนี่ยในเรื่องสุขภาพแน่นอนอาทิตย์หมายถึงสายเลือดเลือดนะสายตาบานะครับดาวพุธเนี่ย บางท่านนะฮะมาระวังในเรื่องของอะไรไหมครับ เครื่องไม้เครื่องมือสื่อสารนะครับระบบอิเล็กทรอนิกส์นะโทรศัพท์มีปัญหาอะไรอย่างนี้เป็นต้นได้เหมือนกันนะฮะ อิทธิพลช่วงระยะนี้นะครับอาทิตย์กับพุธลงมรณะ นะครับแต่เรื่องรายได้ใหม่ๆนี่แหละผมยังมองเห็นว่ามีโอกาสช่องทางนะครับให้กับชาวราศีตุลของท่านนะครับลองดูนะครับในเรื่องการเสี่ยงโชคลาภสำหรับชาวราศีตุลนะครับ ตัวเลขที่ให้ไปแล้วนะฮะที่ผมแจ้งไปแล้วนะฮะก็คืออังคารเนี่ยถอดมาก็อยู่กับสถานที่อยู่ ก็เบอร์บ้านเบอร์รถหนึ่งตำแหน่งสอง ถ้าท่านจะเอาเลขที่อยู่ในเรือนการเงินแต่ถอดมาแล้วเนี่ยก็จะมีหกกับแปดฟ้องอยู่นะครับประมาณนั้นได้นะครับผมตรงนี้อ่ะลองดูนะครับสำหรับเป็นแนวทางการเสี่ยงโชคลาภให้กับชาวราศีตุลนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมานะครับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ